สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Terra Tech ใน part ที่ หก นะครับ สำหรับ part นี้นะครับ กลับมาพบกับยานพาหนะที่หลายคนรอคอยนะฮะ นั่นก็คือเครื่องบินนั่นเองนะครับ วันนี้ผมก็ได้ไปเตรียมหาข้อมูลมานะครับ แล้วก็พร้อมที่จะประกอบเครื่องบินกันละ แต่ว่ายังไม่ได้ทดลองบินนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูกันแบบสดๆเลยนะฮะ หลังจากประกอบเสร็จนี่มันจะขึ้นบินได้จริงหรือเปล่านะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันนะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวผมจะใช้ ใช้บล็อกของบล็อกของสีเทาเนี่ยมาเป็นลำตัวนะครับ บล็อกของสีเทามันจะอยู่ไหนวะ <laughs> เมื่อกี้เอาไปเตรียมไว้แล้วมันหายไปไหน เอาใหม่ หาใหม่ก่อน บล็อกเทามันจะเป็นบล็อกแบบเริ่มแรกเลยนะครับ standard อ่ะนี่ครับ จี เอส โอ ต้องใช้บล็อกนี้นะครับ เพราะว่าตรงหัวมันเราจะใช้บล็อกแดงไม่ได้ บล็อกแดงมันเหมาะเอาไว้ทำทำรถมากกว่านะครับ ถ้าเป็นเครื่องบินผมว่าต้องบล็อกสีนี้นะ แต่สีดำยังไม่ได้ลองนะครับ สีดำนี่ไม่รู้ว่ามันจะประกอบเป็น เป็นอะไรได้บ้าง โอเค แล้วก็ใส่ลำตัวไป เดี๋ยวผมสลับมามาตัวนี้ก่อน ปรับรอย ต่อลำตัวก่อนฮะ อย่างแรก ลำตัว อันนี้ก็กลับด้านไปให้มันให้มันตรงๆนะครับ มันต้องกลับอีกด้านขึ้นมาดิ อ่า โอเค นี่ครับ แล้วก็ใส่หางไป แล้วก็เราจะมาใส่ปีกกันครับ ปีกนี่เป็นส่วนสำคัญเลยนะ เครื่องบินถ้าไม่มีปีกนี่มันก็น่าจะขึ้นบินไม่ได้ ปีกผมเอาไว้สักประมาณนี้แล้วกันนะ แล้วก็มาใส่ปีกด้านซ้ายครับ แล้วก็ปีกด้านหลัง อย่างนี้ป่าวะ เหมือนจะผิดอัน ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ต้องอันนี้ เออ นี่ อ่า เป็นไง เริ่มเป็นเครื่องบินยัง <laughs> เหมือนเครื่องไอเนี่ย ไอเครื่องพ่นยาฆ่าแมลงนะฮะ <laughs> เริ่มใกล้เคียงแล้ว ไอปีกอันนี้มันคือตรงนี้ครับ ตรงตรงกลางนี่ โอเค มันต้องวางอย่างนี้ แล้วก็อันนี้ใส่ใบพัดไปครับอ่ะไหนไหนลองลองลองเบิร์นเครื่อง นี่ <laughs> นี่เป็นไง ได้อยู่นะ ได้อยู่ ได้อยู่ ใบพัดทำงานอยู่นะครับ แล้วก็เราจะมีเจ้าเครื่องนี้ด้วยครับ มันจะเป็นตัวพยุงเราให้ให้บินขึ้นแบบง่ายกว่าเดิม ถ้าเราไม่ใส่อันเนี้ย ตอนแรกผมไปออกบินดูมัน มันคุมยากมากนะครับ ใส่ไป เดี๋ยวนะหงายขึ้นก่อน โอเคแปะไปอย่างนี้นะฮะ แล้วก็ อันนี้ไม่ต้องใช้อันนี้เกิน โยนกลับฐานไป <laughs> แล้วก็นี่ครับอันสุดท้ายเรดาร์ใส่เรดาร์ให้มันอันนึงจะได้ไม่บินหลงทาง โอเค อ่ะ มันเริ่มเป็นแบบเครื่องบินละเดี๋ยวมาดูกันว่าจะบินได้จริงไหมนะครับปล่อยยานลงก่อน อ่ะ พร้อมนะครับ ผมกลัวจังเลยกลัวบินไปเสร็จแล้วจะกลับมาฐานไม่ได้ แม่ อ่ะลองดูกันเลยครับสาม สอง หนึ่งไป ออกบิน วู้ เฮ้ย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  เฮ้ยทำไมมันกลับทำไมมันกลับหลังเนี่ย ล่วงล่วงเอาใหม่เอาใหม่ ยังคุมไม่ค่อยคล่องฮะเดี๋ยวนะ ปล่อยยานลงโอเค บินไปเลย วู้ อุ้ย เอ้ เอาใหม่ครับมันมันเริ่มบินได้แล้วแต่เดี๋ยวต้อง ควบคุมแป๊บนึงยังไม่คล่อง ไปเลยโอเค โอเคโอเคยาวไป ยาวไปนั่นแหละวู้ <laughs> บินได้แล้วเว้ย เออ เป็นไงเป็นไง โอ้สุดยอด เอาละครับและนี่ก็คือเครื่องบินลำแรกของ PojzPlaza นะฮะเดี๋ยวมาดูกันว่าพจจะพาไปซ่าหรือจะพาไปล่วงนะครับ <laughs> อ๋อเฮ้ยบินตรงด้วยเว้ย โอเค มันเหมือนมันจะล่วงครับเหมือนมันจะล่วงเดี๋ยวเราเราเชิดเชิดขึ้นเชิดขึ้นนิดเดียวนิดเดียว เชิดขึ้นนิดเดียว อือหือล่วง เหมือนเหมือนไอ้นี่จะพังด้วยนะใบพัดอ่ะ มันกระพริบกระพริบครับ อ่าเดี๋ยวซ่อมแป๊บหนึ่ง ต้องเอาไอ้ วงเขียววงฮิวของเรามาซ่อม มีเปล่าเอ่ย โอเคมีอยู่ รอดตายไป อ้าวไม่มีแบตอีก ไม่มีแบต แบตไม่มีพลังงานด้วยเดี๋ยวนะจริงๆผมเปลี่ยนใบพัดมันน่าจะประหยัดกว่านะครับเปลี่ยนใบพัดเสร็จแล้วก็ทิ้งไปเลยแต่ไม่เป็นไรเราหยิบวงซ่อมออกมาแล้วเราก็ซ่อมกลางทางแล้วกัน เปิดอู่เปิดอู่กลางทาง อ่ะ โอ้โหนี่มันเสียหายทั้ง ทั้งปีกทั้งใบพัดเลยนี่นะ เมื่อกี้สงสัยตอนลงไปกระแทกพื้นนะครับน่าจะร่วงตอนนั้น โอ้โหปีกหลังก็โดนนะ แล้วผมมาจอดตรงนี้ผมจะขึ้นบินได้ไหมฮะเนี่ยมีต้นไม้ติดด้านหน้าด้วยอ่ะเดี๋ยวลองดูมันต้องมีทางไปครับ อันนี้เราทิ้งไว้ตรงนี้แหละนะเอาไปไม่ได้เพราะว่าเราไม่ได้เอา เราไม่ได้พกไอ้นี่มาสมดูด ถ้าเราพกสมดูดมาเราก็ต้องเอาสมดูดไว้บนเครื่องอยู่ดีนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยว รอบนี้เราจะบินแบบสำรวจก่อนไม่ขนของไม่อะไรทั้งสิ้นนะครับโอเคพร้อมบินไปได้ ยาวไปยาวไป งัดขึ้นงัดขึ้นโอเค สวยงาม <laughs> โอ้โหขึ้นมาข้างบนแล้วทัศนวิสัยไม่ค่อยดีนะครับคือมันแบบ มืดไปหน่อย มันไม่ใช่มืดมันสว่างจ้าจนมองไม่เห็นอะไรเลยนะครับ อ๋อ สุดยอด อ๋อ <laughs> ในที่สุดก็บินได้อ๋อบินตรงด้วยเป็นไง เดี๋ยวเราจะลองบินสำรวจแมปดูแล้วกันนะครับเพราะว่า วันนี้ที่ผมประกอบมามันยังเป็นแค่แบบเครื่องบินต้นแบบไงมันไม่ได้บรรทุกอะไรมาเลยแต่ที่ผมไปดูคลิปของฝรั่งเข้ามานะครับบางคนนี่เขาประกอบเป็นแบบเครื่องบินทิ้งระเบิดอะแบบลำใหญ่ๆอะแล้วก็บินไปนี่สามารถทิ้งบอมข้างล่างได้เออเดี๋ยวต้องขอเวลาผมไปศึกษาก่อนนะครับตอนนี้ยังยังทำแบบนั้นไม่ได้มันต้องใช้เวลาไง แล้วยิ่งคลิปเราต้องต้องลงทุกวันด้วยนะเพราะฉะนั้นทำให้เวลาที่ผมจะไปศึกษาเนี่ยมันน้อยลง โอเคด้านล่างรู้สึกจะไม่มีเลยเลยครับโล่งๆ ตอนนี้เราบินมาที่พิกัดประมาณ สามพัน กว่าแล้วนะครับ สามพันสองร้อย ผมก็ไม่แน่ใจว่าแมปนี้มันใหญ่ขนาดไหน ไม่รู้ว่าจะไกลมากหรือเปล่านะ แหมบินได้นี่ก็ดีใจแล้วฮะ <laughs> ยาวไปอ่าเป็นไงพอจะตกเราก็เชิดขึ้นครับ แต่ว่าชิปนี่ต้องกดค้างนะพอมันได้ระดับแล้วชิปเราต้องกดค้าง แต่ตอนออกตัวเราต้องกด W ด้วย W กับชิปอ่ะ อ่าพอจะล่วงเราก็งัดขึ้นครับ อู้ตรงนี้เขาสูงมากเลยอ่ะ ลองลองลดระดับเพดานบินลงไปหน่อย ทำไมไม่เจอพวกศัตรูเลย ตอนนี้เข้าพิกัดที่ สี่พัน กว่าแล้วนะครับ สี่พันหกร้อย ยังเงียบสงบอยู่ครับข้างล่างเราบินต่ำอีกนิดนึง ต่ำอีกนิด โอ้ไม่เจออะไรเลยครับ เงียบมากข้างล่าง ตรงนี้เหมือนมีสัญลักษณ์ missile นะครับถ้าผมลงไปจอดนี่น่าจะโดนนั่นไงโอ้โหอะไรวะน่ะโคตรใหญ่เลย ใหญ่เบ้อเริ่มเลยฮะเหมือนจะเป็นไอ ไอรถของศัตรูที่มาเก็บแร่ โอ้ตรงนี้ว่างเปล่าครับเงียบไม่มีอะไรเลยฮะ เงียบสงบมาก ผมจะถ่ายรูปจะถ่ายรูป จะกดถ่ายรูปยังไงวะเนี่ย <laughs> จะกดถ่ายรูปยังไงวะเนี่ย ตอนนี้มือมือเอื้อมไปกดไม่ได้นะครับ อ๋อ เฮ้ย อุ้ย บินต่ำไปหน่อยร่วงเลย ฮ่า ตอนนี้เราอยู่ที่พิกัดประมาณ หกพัน กว่านะครับ หกพันแปดร้อย ตัดกับ ห้าพันหกร้อย ก็ค่อนข้างจะไกลกับกับฐานเราพอสมควรนะครับ ถ้าเกิดว่าเอาเอารถมาเนี่ย ผมว่าใช้เวลานานแน่กว่าจะขับมาถึง เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ตอนนี้ขอออกจากไอ้ต้นไม้นี่ก่อน ออกไงวะเนี่ย ออกไง อย่าหันหน้าไปทางนู้นสิ มันเข้าดงต้นไม้ โอเค ถอยได้ไหมถอยหลัง ถอยหลัง โอ้ ค่อยๆกระดึบไปทีละนิดครับ เดี๋ยวต้องถอยหลังก่อน ตั้งหลักใหม่ก่อนนะ โอเค น่าจะถอยมาได้ระยะพอประมาณแล้วนะครับ เดี๋ยวจะลองขึ้นบินกันดู ไปเลยฮะ สาม สอง หนึ่ง action วู้ฮู้ <laughs> action อะไรไปชนไปชนเสาแร่ สงสัยต้องถอยไกลกว่านี้ฮะ ผมอยากหันหน้าไปทางนู้นน่ะ แต่มันไม่มีคำสั่ง เวลาเรากด B มันมันจะได้แค่ลอยแบบนี้ฮะ มันหันไม่ได้นะ โอเค ตอนนี้น่าจะถอยมาได้พอประมาณแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะ ขึ้นบินกันอีกรอบหนึ่ง ไปเลยครับ พร้อมออกตัวได้ วู้ โอเค อ่ะ เริ่มคล่อง เริ่มคล่อง ทีนี้ขึ้น ขึ้นง่ายเลยนะ ยาวไป ยาวไปครับ แถวนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรครับ ดูแล้วแบบว่าโล่งๆ ถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระทึก โอเค เดี๋ยวเราจะบินกลับฐานกันนะครับ เพราะว่าตอนนี้ ออกมาไกลมากแล้วแหละ ยังไม่รู้จุดหมายที่จะไปนะครับ แม่แต่ข้างบนนี่รู้สึกว่าเป็นอิสระมากเลย คืออยากจะไปไหนก็ขับไปได้ อ่า นี่เลี้ยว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 อ่าเป็นไง เลี้ยวได้ เลี้ยวได้ อ่า โอเค บินกลับกันครับ พิกัดฐานทัพเราจะอยู่ที่ประมาณ เก้าร้อย นะครับ เก้าร้อย กว่าๆเหมือนเรดาร์ผมจะกระพริบครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ เกิดอะไรขึ้นเอ่ย ตอนนี้เหมือนกับ เหมือนกับแผนที่มันเดี๋ยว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 อย่าเพิ่งล่วงอย่าเพิ่งล่วง เฮ้ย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  เฮ้ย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  เหมือนกับแผนที่มันจะกระพริบกระพริบครับ ไม่แน่ใจว่าออกนอกเขตไกลเกินไปหรือเปล่าอ่ะกลับมาปกติแล้วครับ โอเค ไปกลับที่พิกัด เก้าร้อย นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ เจ็ดพันสองร้อย เราต้องกลับไปที่ เก้าร้อย เบี่ยงซ้ายอีกนิดนึง โอเค ศัตรูมันเกิดน้อยแปลกๆนะครับพอเราอยู่บนฟ้าแต่ว่าเวลาเราเอารถมาขับเนี่ยมองไปทางไหนก็เจอแต่ศัตรูนะครับ ยาวไปเรื่อยๆครับพิกัดเก้าร้อยน่าจะมุ่งตรงไปทางนี้นะครับ เก้าร้อยทับเจ็ดสิบ เดี๋ยวนิดนึง ข้างล่างมีสัญลักษณ์ระเบิดโอ้ยอะไรเอ้ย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 เดี๋ยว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  เดี๋ยว อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งยิงผมผมเป็นเครื่องบินท่องเที่ยว เอ้ย ยาวไป อ่าเริ่มเริ่มแบบบังคับเลี้ยวเลี้ยวตามที่เราต้องการได้นะฮะเมื่อกี้ตอนขึ้นนี่ยังงงๆอยู่ต้องขับให้มันคุ้นมือนิดนึง นี่เราออกมาไกลจากฐานเรามากเลยนะครับ ตอนนี้ก็บินยาวไปเรื่อยๆนะฮะยังไม่ถึงไหนเลยนะครับตอนนี้ <laughs> บินตั้งแต่เช้ายันมืดนะครับตอนนี้พระจันทร์ขึ้นสองดวงแล้วนะ <laughs> ข้างล่างเกิดอะไรขึ้นครับ โอเครู้สึกจะมีศัตรูเล็กน้อยแต่ว่าไม่น่าจะกระทบอะไรแล้วครับเพราะว่าเราบินอยู่นะ มันโจมตีกันข้างล่างก็ปล่อยมันนะครับ ยาวไปฮะ โอเคผมน่าจะมุ่งหน้ามาถูกทิศแล้วนะครับตอนนี้ก็รอแค่รอแค่ถึงอย่างเดียว ซัดยาวนะ <laughs> คลิปนี้ อาจจะไม่มียิงกันเปี้ยงปังเปี้ยงปังนะครับเพราะว่าเวลาขึ้นมาข้างบนเนี่ยมันไม่มีอะไรให้เรายิงครับศัตรูมันจะอยู่บนพื้นดินอย่างเดียวแต่ก็ไม่แน่นะครับอนาคตผมก็ไม่รู้ว่าตัวเกมมันจะอัปเดตศัตรูลอยฟ้าขึ้นมาหรือเปล่าถ้ามันอัปเดตขึ้นมาเมื่อไหร่นี่การบินของเรานี่จะยากขึ้นแน่นอนครับ ยาวไปฮะ แม่ได้เห็นวิวทั่วทั้งแมปเลยพอขึ้นมาบนนี้ ยาวไปยาวไป อุ้ย ผมไปน่าไปกดลูกศรเลยเมื่อกี้ไปลองกดลูกศรดูมันใช้ได้หรือเปล่านะร่วงเลย เหมือนลูกศรมันจะ มันจะมีผลนะครับใบพัดพังไปแล้วตอนนี้เดี๋ยวเรา ติดใบพัดใหม่ก่อน โอเคขึ้นบินรอบสองครับ รอบนี้ก็ขึ้นแบบง่ายมากเลยนะฮะไม่ต้องไม่ต้องอะไรมากแป๊บเดียวบินขึ้นได้เลย เดี๋ยวต้องเลี้ยวนิดนึงครับมาผิดทิศ มาผิดทิศ ข้างหน้านี่มันแท่นอะไรวะเนี่ย โอ้มันเริ่มเลย น่าขึ้นไปสร้างบ้านข้างบนมากแต่น่าจะเอารถขึ้นไปไม่ได้นะฮะขึ้นได้แต่เครื่องบิน โอเคยาวไป วู้ฮู้ โอเค ตอนนี้เราก็กลับมาใกล้จะถึงฐานทัพเราเต็มที่แล้วนะครับ พิกัดฐานทัพจะอยู่ที่ เก้าร้อยทับเจ็ดสิบ นะครับ ตอนนี้พิกัดที่เราอยู่อยู่ประมาณ สองพันสามร้อย ตัดกับ สองพันสามร้อย นะครับ คิดว่าอีกแป๊บหนึ่งถึงแน่นอน ถ้าผมเดาไม่ผิดนะครับ น่าจะเป็นสีฟ้าในแผนที่นะฮะ ที่เป็นรูป คล้ายๆใบเลื่อยเห็นไหมครับ ไอ้ตรงใบเลื่อยนั่นคือสัญลักษณ์ของ สมดูดนะครับ เดี๋ยวเราจะกลับไปหาสมดูดที่ฐานกัน สมดูดลูกพ่อหวังว่าจะไม่ทำให้ผิดหวังนะ อย่าไปอย่าไป โอเคใกล้มากแล้วครับ ตอนนี้พิกัด พันหกร้อย ครับ ข้างล่าง ข้างล่างเหมือนจะมีแก๊งอะไรอยู่นะครับ โอ้โห โอ้โห คำเริ่มเลย แม่ เดี๋ยวต้องไปเอารถถังเรามาสู้ซะหน่อยนะครับ คันใหญ่ๆอย่างนี้ปล่อยไว้ไม่ได้ เห็นแล้วน้ำลายหยดเลยนะฮะ สมดูดจะได้มีอาหารกิน อ่า ไม่ใช่ตรงนี้ฮะ ตรงนี้มีเครื่องเดียว ตรงไหนเอ่ย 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 โอ้โห อะไรวะน่ะ วู้ <laughs> ลูกหลานเจไดมาอีกแล้ว โอเค รู้สึกพิกัดเราจะผิดนะครับ เมื่อกี้ไม่ใช่ตรงตำแหน่งที่ต้องการนะครับ เดี๋ยวตรงไปอีกนิดนึง ยังไม่ถึง เก้าร้อย นะครับ ตอนนี้ หนึ่งพันห้าร้อย แล้ว อย่าไป อย่าไป เครื่องบินทรงนี้ก็ดีนะครับ มันไม่มีเชื้อเพลิงหมด คือบินได้ตลอดถ้าไม่ร่วงนะฮะ แต่ว่าบินนานๆก็เริ่มปวดมือเหมือนกันครับ ตอนนี้ต้องกดชิปค้างตลอดเวลาเลย โอเค เหมือนจะเลยครับ เลี้ยวกลับ เลี้ยวกลับ ฐานเราอยู่ไหนนะ เก้าร้อย เก้าร้อยทับเจ็ดสิบ ข้างล่างเหมือนจะเป็นศัตรูครับ เก้าร้อยทับเจ็ดสิบ โอเค ตอนนี้ประมาณ เก้าร้อย แล้ว ต่อไปก็ต้องหา เจ็ดสิบ ครับ เฮ้ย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  เวลาขับลำนี้นี่ต้องมีสมาธินิดนึงครับ เผลอไม่ได้ เผลอเป็นร่วง อย่าไป อย่าไป โอเค ตรงนี้น่าจะถึงนะครับ แม่บินกันทั้งคืนเลย กว่าจะกลับมาที่ฐานได้นี่ล่อซะยันเช้านะฮะ ข้างล่างเป็นไงมั่งสบายดีไหม โอเค กลับมาถึงกันแล้วครับ ด้านหน้าเรานะครับ ที่เป็นสิ่งก่อสร้างเยอะๆ เดี๋ยวเราจะ landing กัน landing วู้ฮู้ ลงไหมลงไหม อ้าว ลงได้สวยงามครับเลยฐานไปนิดนึงถอยก่อนถอยก่อน ถอยหลังกระดึบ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  สำหรับรอบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทำการโมชิ้นส่วนเครื่องบินเพิ่มนะครับเพิ่มประสิทธิภาพกันสักหน่อยนะฮะ ไอ้เจ้าชิ้นเนี้ย ไอเทมสีแดงตัวเนี้ยรู้สึกว่าเวลาเราใส่เข้าไปในเครื่องบินเนี่ยมันจะบอกความเร็วของเครื่องบินด้วยนะครับเนี่ยมันจะขึ้นว่า เอ็ม พี เอช หรือว่าความเร็วไมล์ต่อชั่วโมงนะครับ ไว้ตรงนี้น่าจะรอดอยู่นะเอาไว้ตรงหัวแล้วกันแล้วก็ ใส่เรดาร์ไปนะครับ ส่วนอันท้ายเดี๋ยวผมจะลองติดเทอร์โบเพิ่มเข้าไป ไหวเปล่าวะเดี๋ยวมาดูเครื่องบินติดเทอร์โบกัน นี่ <laughs> เป็นไงจริงๆเราน่าจะมีไอ้นี่หน่อยนะลูกล้อ ถ้าเราใส่ลูกล้อเราก็แบบเวลาล่วงเราก็ยังขับได้นะครับ เดี๋ยวจะลองใส่ลูกล้อเพิ่มนะฮะ เอาเป็นล้อธรรมดาแล้วกันนะ ล้อสีแดงมันมีหรือเปล่า นี่ไง landing โอเค อ่า ได้ป่าวะ <laughs> เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว พอได้นิดหน่อยนะครับรู้สึกว่าพอขับได้ก็เอาเป็นว่าพอพอเลี้ยวได้แล้วกันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปชนฐานตัวเองซะงั้น เดี๋ยวเดี๋ยวซ่อมก่อนซ่อมก่อน มันมีบางชิ้นส่วนเราตอนนี้กระพริบแล้วนะครับ เดี๋ยวหาไอ้วงฮิวแป๊บหนึ่ง นี่ วงฮิววงฮิว เอาแบตเตอรี่ใส่ให้มันก่อนก้อนหนึ่ง แบตเตอรี่อยู่ไหนวะ โอเคนี่ แปะไว้ก่อนแล้วก็ใส่แบต แปะไป อันนี้มันชิลนี่หว่า เอาอันนี้ก็ชิล วงฮิวผมหายไปไหนเอ่ย เดี๋ยวเปิดเอาใหม่ครับมีเยอะมีหลายอันไอ้วงฮิวเนี่ย ก่อนจะออกบินเราก็ต้อง ซ่อมเครื่องให้พร้อมก่อน โอเคนี่ครับ ปึ๊บ อ่า พร้อมพร้อม แต่เราจะไม่เอามันขึ้นไปด้วยนะครับผมกลัวว่าเดี๋ยวหนักเกินไปมันจะบินไม่ขึ้นเอา เราซ่อมเฉพาะข้างล่างพอ อ่ะฝากไว้เหมือนเดิม ปึ๊บ โอเค พร้อมฮะเดี๋ยวมาดูกันรอบนี้เขาจะบินขึ้นแบบรอบเมื่อกี้หรือเปล่าอันนี้คือโมลูกล้อไปแล้วนะเดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมทำไมออกจากตรงนี้ไม่ได้ติดอะไรเอ่ย ติดสมดูดหรือเปล่าสมดูดหลบหน่อย สมดูดไปแปะไว้บนนี้ก่อน โอเค ติดไอพ่นแต่มันไม่ยอมออกครับติดปีก ติดอะไรเอ่ยติดไอเครื่องนี้เหรอ เอาเครื่องออกมาเลย โอเคพร้อมครับไปเลย วู้ อ๋อ บินได้ อ๋อความเร็วตอนนี้อยู่ที่เก้าสิบสองไมล์ต่อชั่วโมงนะครับ อ๋อสุดยอดเลย ชัดขึ้นชัดขึ้น เป็นไงมีลูกล้อแล้วก็มีไอพ่น เก้าสิบห้าไมล์ฮะตอนนี้ความเร็วอยู่ที่ขึ้นขึ้นลงลงนะครับประมาณเก้าสิบร้อยหนึ่งประมาณนี้ อ๋อ สวยงามสวยงามมีไอพ่นเป็นระยะด้วยนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าไอพ่นนี่ใช้ไปเรื่อยๆหมดหรือเปล่านะครับแต่นี่ตั้งแต่เราบินมามันยังมันยังไปได้อยู่เลยอะ แต่ว่าไปเป็นระยะนะครับคือไม่พุ่งนาน พุ่งทีละนิดอะปิดอะปิด <laughs> นี่เลี้ยว อ่า สุดยอดไหนลองลองลงจอดลองลงจอด ลองลงจอดแบบนิ่มๆเรามีลูกล้อแล้วเราต้องลงนิ่มๆตรงนี้หลุมเยอะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหลุมเยอะหลุมเยอะขึ้นขึ้นขึ้นเอ้ย โอเคตรงนี้เรียบๆครับ landing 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 งอ <laughs> อย่างเท่อะลงจอดได้ อ่า อันนี้ก็เป็นแบบเครื่องบินต้นแบบนะครับยังไม่ได้พัฒนาอะไรมาก ขึ้นบินวู้ <laughs> สุดยอดครับ อ่า วู้ นี่ถ้าติดอาวุธหน่อยนะ อุ้ย อุ้ยหัวลงหัวลงเฮ้ยตรงนู้นเหมือนมีศัตรูด้วย โอเครอดไปไม่มีอะไรอยู่แถวนี้นะครับ ถ้าติดอาวุธเข้าหน่อยนี่ผมว่าน่าจะเฟี้ยวมากเลย โอ้ มันเลยลำนี้นะครับโอเค วันนี้ก็ ยานพาหนะเครื่องบินของเรานะครับก็ประสบความสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับคือขึ้นบินได้นะฮะไม่ร่วงด้วยนะ แต่ว่าอันนี้มันยังเป็นแค่เครื่องต้นแบบนะครับอาจจะยังไม่อลังการมากนักนะครับเดี๋ยวต้องขอเวลาไป ประกอบเล่นอีกนิดหน่อยน่าจะได้ลำที่ใหญ่กว่านี้นะครับ โอเคสุดท้ายนะครับฝากกันไว้เหมือนเดิมถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมช่วยกันนะครับกดไลค์นะฮะขอคนละหนึ่งไลค์นี่ก็พอใจแล้วนะฮะจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเรากลับมาพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ ไปเลยล่อนแบบเฟี้ยวๆหน่อย วู้ดิ่งพระสุธาดิ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวโชว์ควงสว่านควงสว่าน ตรงไปตรงไปหมุนวู้ <laughs> ชัดขึ้นชัดขึ้นโอ้โห ชัดขึ้นชัดขึ้นโอ้